มาดูคลิปนี้ครับ เมื่อแรมบ้าของไทยปะทะจอมบ้าจากญี่ปุ่นครับ กับเขาคนนี้แรมบ้า m16 หรือสมเดช ศิษย์อครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเขาไปสร้างชื่อเสียงไว้มากมายที่ญี่ปุ่นครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ โดยเขาจะต้องมาเจอกับนักสู้ชาวญี่ปุ่นคนนี้ครับ นั่นคือยามากุจิแชมป์คิกบ็อกซิ่งนะครับ แน่ฮะยามากุจิเกนคิครับแชมป์คิกบ็อกซิ่งสองรุ่นครับ รุ่นฟลายเวทและเฟเธอร์เวท โดยทั้งคู่มาเจอกันในกติกามวยไทยครับ แรมบ้า m16 หรือสมเดช ศิษย์อนะครับผมก็ได้เจอกับเกนคิยามากุจินะครับแชมป์คิกบ็อกซิ่งสองรุ่นนะครับจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งสองรุ่นเลยนะฮะก็คือฟลายเวทกับเฟเธอร์เวทครับทั้งคู่ครับเจอในรายการนี้รายการ เอ็ม เอ เจ เอฟ เค The Second Kajiwara Ikki Cup เก้าสิบเก้า Kick Guts นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ วันที่ สิบสี่ เดือน ห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นการชิงถ้วยคาจิวระอิคินะครับผม โดยทั้งคู่เจอกันในกติกามวยไทยครับ เป็นกติกามวยไทยสามารถใช้หมัดเท้าเข่าศอกได้อย่างเต็มที่ครับ ไปดูกันต่อครับ ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ มาดูครับจังหวะนี้ฮะเขี่ยขาหน้าไปก่อนครับยามากุจิ ยามากุจิมุมแดงแรมบ้ามุมน้ำเงินครับหวดขวาไปครับแรมบ้า ยามากุจิเตะซ้ายครับ อ่าผมจะพากเป็นสมเด็จหรือจะพากเป็นแรมบ้าดีครับอ่าพากแรมบ้าแล้วกันนะครับอ่า มาครับอุ้ยหวดขวาครับเมื่อสักครู่ครับโอ้ แม่ แล้วดูการออกอาวุธครับคือเวลาแกหวดแกทิ้งทั้งตัวครับ อือหือ แม่แล้วแกบอกว่าเนี่ยสบายๆครับทางด้านของยามากุจิบอกสบายๆเหมือนกันฮะเจอไปครับ มีล่างมีบนครับ สายลำตัวมาครับยามากุจิ สายลำตัวครับยามากุจิลำบากกวักมือเรียกเลยฮะแหม นี่ครับเวลาแกเตะแกทิ้งทั้งตัวครับอือหือ สัมผัสได้ถึงพลังทำลายล้างและความหนักแรงของอาวุธกันเลยทีเดียวครับแข้งซ้ายมาครับยามากุจิ แรมบ้าหวดขวาล่างครับ เตะตัดขาล่างไปก่อนครับ ขยับเดินเข้าหาครับแรมบ้าซ้ายลำตัวครับยามากุจิ แรมบ้ายังคงสบายสบายครับเดินเข้าหาครับ นี่ครับหนึ่งสองครับทางนั้นของยามากุจิเจอหมัดแล้วตามด้วยแข้งขวาล่างครับแรมบ้า ขยับเข้าหาครับ อืมาจังหวะนี้ครับยามากุจิฮอแรมบ้ายังกวักมือเรียกนะฮะ นี่ครับขวาสูงครับแรมบ้าขวาสูงครับแรมบ้าครับ ยังคงเป็นยกแรกโยนครับจังหวะนี้โอ้ยตัดล่างครับแรมบ้าโอ้เหมือนยามากุจิจะออกอาการพลือโชโอ้โหแรมบ้าเห็นทีครับใส่เข้าไปเป็นชุดครับ มาครับโอ้ยโดนข้างล่างครับถึงกับสะดุดครับยามากุจิ ยามากุจิเหมือนยางจะเริ่มรั่วมีมีเข่านะฮะมาครับโดนเจาะยางครับหมัดขวายิงหมัดขวาตามด้วยแข้งขวาสูงครับยามากุจิเริ่มนิ่งเริ่มนิ่งแบบพลือโชนะฮะยามากุจิเจอตัดล่างครับยามากุจิมาครับซ้ายขวาครับแรมบ้าโอ้โหลงไปครับอือหื อโอ้ยเรียกว่าสุดยอดจริง ๆ ครับดองนั้นฮะอย่างที่บอกครับโอ้โหทางด้านของสมเด็จซีอหรือแรมบ้า เอ็ม สิบหก เนี่ยนะฮะเวลาแกออกอาวุธนี่ฮะเหมือนแบบแกทิ้งทั้งตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะไม่ว่าจะเป็นการต่อยออกหมัดนะครับโอ้โหเหมือนทิ้งทั้งตัวครับ รู้สึกได้ถึงน้ำหนักของการทำลายล้างเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โห แล้วก็นี่ครับได้ไปเลยครับ นับที่หนึ่งครับนับแรกครับแม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ แม่ยังไม่ทันตั้งคุ้มแต่กรรมการต้องนับครับผมจังหวะนี้เอาละครับผมมาครับโดนไปก่อนหนึ่งนับครับเวเวลายังเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบวิครับแรมบ้าเดินเข้ามาครับหมัดหนึ่งสองครับแรมบ้าครับแหม่เสยไม่โดนครับแข้งซ้ายแข้งขวาครับโหได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับแรมบ้าครับหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาแหม่ตัดล่างครับอืมทางนั้นยามากุจิยังนิ่งอยู่ครับอืมซัดกันให้หายบ้าครับผมจังหวะนี้ครับแรมบ้าไทยเจอกับจอมบ้าญี่ปุ่น แต่เหมือนทางด้านญี่ปุ่นกำลังจะหายบ้าครับผมโอ้โหเจอศอกครับ นี่กติกามวยไทยครับใช้ได้ทั้งศอกใช้ได้ทั้งเข่านะครับ อยู่ที่ว่าจะใช้หรือเปล่าครับนี่ครับหมัดขวาลำตัวครับทางด้านของแรมบ้า ไม่เข่ามาครับยามาโกจิโอ้ยเซทลาครับหนึ่งสองสามครับ อือหือ แม่ลงไปครับนั่งโก้งโค้งกันเลยทีเดียวครับ อือหือแต่ยังไม่ตั้งคุ้มครับ จังหวะนี้ โดนนับเป็นนับครั้งที่ สอง และเวลายังเดินอยู่เหลือประมาณ เก้า วินาที แปด วินาทีครับแรมบ้าเดินเข้ามาหมัดขวาครับเลยแรมบ้าหมัดซ้ายขวาแล้วเตะเจาะยางอีกทีเรียบร้อยครับ ลงไปตั้งคุ้มดีกว่าครับ นอนหงายแลหวันตั้งคุ้มเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้โอ้โหหนักจริงๆสุดที่โอ้โอ้โหเกือบโดนกรรมการครับเกือบโดนกรรมการนะแรมบ้าก็คำนับกรรมการครับนี่ครับทางด้านของญี่ปุ่นนี่เขาขึ้นชื่อให้เลยนะ เอ็ม สิบหก ต่อท้ายเลยทีเดียวครับ อือหือนี่คือความโด่งดังของเขาในญี่ปุ่นฮะมาดูภาพช้าครับจังหวะนี้ครับนี่ครับซ้ายไปครับโอ้ส่วนเซครับทางด้านของญี่ปุ่นครับหมัดขวาครับอัปเปอร์คัตซ้ายครับแล้วฮุกขวาครับนี่ครับเราลงไปกองไว้สักก่อนนะครับ นี่จังหวะนับครั้งที่สองฮะแล้วมาดูครั้งนี้ครับขวาครับ แล้วเข้าไปครับอืมเซทลาครับ ซ้ายขวาครับ แล้วเจาะยางเข้าไปเรียบร้อยครับ อืมตั้งคุมดีกว่าครับ แม่ แล้วก็แน่นอนครับได้แชมป์ได้ถ้วยเลยทีเดียวครับในรายการนี้นะครับ อือหือสุดเขาจริง ๆ ครับ นี่คือแรมบ้า เอ็ม สิบหก หรือสมเด็จสิทธิ์ออกครับ โอ้โหต้องบอกว่าสุดจริงนะครับก็เป็นทางด้านของสมเด็จสิบอหรือแรมบ้า เอ็ม สิบหก นะครับที่ได้ถ้วยรางวัลไปนะครับ เป็นถ้วยคาจิวระอิคิคัพเก้าสิบเก้าคิกกัสนะครับ ก็แสดงความยินดีครับ ก็เป็นหนึ่งในไฟท์ที่สุดมันสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นยังไงฮะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ